สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มา Random อีกหนึ่งคลิปนะคะ ข้อความจากอนาคตถึงคุณนะคะ อาจจะ ปีหน้าก็ได้นะคะ ข้อความจากอนาคต เดี๋ยวเราจะให้ไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ มาดูว่าเป็นพลังงานของคุณหรือเปล่า วันนี้จะใช้ไพ่ให้4สำรับเลยแล้วกันนะคะ ช่วงนี้ก็เร่งอัดคลิปรายปีนะ ถือว่าออกเป็นของขวัญให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะ ข้อความจากอนาคตถึงคุณนะคะ สิ่งที่อาจจะเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่มาเจอคลิปนี้ไม่ว่าจะบังเอิญหรือไม่บังเอิญก็ตามนะคะ ตอนนี้วุ่นวาย พลังงานของคุณตอนนี้แบบอยู่ใน ความวุ่นวายบีซี่ <laughs> งานบ้านงานเรือนหรือวุ่นวายเกี่ยวกับสิ่งเล็กๆน้อยๆบริวารนี้ก็ได้นะคะ หงุดหงิด <laughs> energy ตอนนี้วุ่นวายหงุดหงิดใจ ท้อแท้ใจอยู่ในนั้นด้วย มันสับสนนะคะ มีความหลากหลาย มีสถานการณ์เปลี่ยนแปลง หรือมี เขาเรียกว่าปัจจัยภายนอกก็ได้นะคะแล้วมันเกิดผลกระทบกับตัวเราอย่างเงี้ยทำให้เราแบบหงุดหงิดวุ่นวายสับสน นะคะ อะไรนี่ Page of Cup โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ energy ของคุณตอนนี้คุณเอาตรงๆคุณเหนื่อยมาก คุณวุ่นวาย คุณเหมือนทุกอย่างมันแบบ มัน ภาษาบ้านเฮาเหินนะมันลุ่มมาสุม <laughs> ทุกอย่างมันมาสุมอยู่ที่คุณหมดเลยอ่ะ ปัญหาความเครียด อาจจะเป็นที่ตัวเราก็ได้นะคะสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่เฮ้ยเราก็มีความคิดบวกนะอะไรช่วงนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า หลังจากผ่าน ฟูลมูนมานะคะ รอบที่แล้วคุณอาจจะมีความแบบ <laughs> วิตกกังวลใจเยอะคิดเยอะเครียดเยอะหลากหลาย ความสัมพันธ์งานหนี้สินการเงินอย่างเงี้ย นะนี่เป็น energy ของคุณคนที่เข้ามาดูมาสุ่มส่วนใหญ่เป็นธาตุน้ำ ไม่จำเป็นต้องธาตุน้ำเป็นพลังงานที่บอกไปก็ได้ ถ้าเป็นก็คือคุณสามารถดูแนวทางได้ ถ้าไม่ตรงแสดงว่ายังไม่ถึงเวลาของคุณยังไม่ใช่คลิปของคุณนะคะ ธาตุน้ำแล้วก็ชาวธนู นะคะ ขอดูหน่อยซิว่าอนาคตนะคะกำลังบอกโทษทีกำลังบอกอะไรคุณ อนาคตกำลังบอกอะไรคุณคะ Option ขอ3ใบเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ อนาคตกำลังบอกคุณ ว้าว flower ขึ้นมา อันนี้อีกหนึ่งใบ overcoming นะ แรกของคุณนะ อนาคตของคุณกำลังบอกว่านะคะ คุณจะมีตัวเลือกนะคะ ในเรื่องของการพิจารณาความเป็นไปได้ทางอาชีพที่เปิดกว้างสำหรับคุณค่ะ ตัวเลือกนะคะ หรือว่าเส้นทางทางด้านอาชีพที่เปิดกว้างสำหรับคุณมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขยับขยาย การหางานเสริม การหางานใหม่หรืออะไรก็ตาม นะคะ เรื่องงานมันจะเปิดกว้าง การทำมาหากินจะเปิดกว้างสำหรับคุณนะคะ นี่คือข้อความจากอนาคต นะคะ ข้อความที่2นะคะ ตัวนี้มันเกี่ยวข้องกับความเซนซิทีฟ ความว่องไวนะคะ คุณมีความละเอียดอ่อน มากขึ้น และจำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ตามมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบ คุณจะต้องเปลี่ยนไปอ่ะ ไม่ใช่ใช่ คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความละเอียดอ่อน แล้วก็การใส่ใจทางด้าน การเปลี่ยนแปลงใน การเปลี่ยนแปลง ที่เกี่ยวข้องกับ ความเซนซิทีฟของคุณ นะคะ คุณจะมีความแบบยิ่งเซนซิทีฟมากขึ้นนะคะ จากนี้ไปเพราะมันเป็น The Moon มันเป็น intuition ขึ้นมา เหมือนประมาณว่า higher self ของคุณนะคะกำลังนำพาคุณไปให้ถึง direction ให้ถึงจุดมุ่งหมายของชีวิตของคุณนะคะ คุณจะแบบ become more คุณจะ เข้าใกล้คำว่า sensitive มากขึ้น คุณจะละเอียดอ่อน คุณจะแบบเฮ้ยมีเซนส์สัมผัสมากขึ้น คุณจะเข้าใจชีวิตลึกซึ้งขึ้นนะคะ อารมณ์ของคุณมันจะ deep down มากขึ้น ถามว่าดีไหมเรื่องแบบนี้ มันดีนะ ถ้าเราเข้าใจมัน พยายามปรับตัวนะคะ ไม่ต้องไปกดดัน ไม่ต้องแบบว่า เฮ้ย พอเจอเรื่องนี้เราฉันต้องเครียด ฉันต้องซึมเศร้า ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามันเกิดขึ้นแสดงว่าเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่นำพาเราไปสู่จุดเริ่มต้นนะคะ ของการเข้าสู่เส้นทางในเรื่องของ spiritual นะคะ ข้อความที่3นะคะ flower ขึ้นมาดอกไม้นะคะ การทำงานกับดอกไม้ช่วยเปิดใจของคุณและนำพรมาสู่ ผู้คนผ่านจุดประสงค์ในชีวิตของคุณนะคะ ดอกไม้นะคะ จะมีอิทธิพลสำคัญกับคุณเช่นกันนะคะ บางคนบางท่าน เขาเรียกว่าขอสื่อไปในทิศทางธรรมชาตินะคะ หรือบางคนก็ทำงานที่เกี่ยวกับ สิ่งแวดล้อมอยู่ พืชพันธุ์ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณอยู่ใกล้ชิดกับดอกไม้นะคะ มันเหมือนแบบ มันจะช่วยเปิดใจเปิด heart chakra ของคุณขึ้นไปแล้วก็นำพรมาสู่คุณนะคะ หรือว่านำพรที่ดีมาสู่คุณหรือว่านำพรที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะมาสู่ another life หมายถึงว่า กับคนอื่นด้วยเช่นกันเหมือนการ connect การสื่อสารนะคะ ดังนั้นการที่เราอยู่ใกล้ธรรมชาติหรือดอกไม้อะมันจะทำให้คุณเหมือนเริ่มนะคะที่จะได้รับพรอะไรบางอย่างที่ดีมากๆเลย ทีนี้เรามาดูใบนี้กันนะคะ keyword highlight มาดูสิคะมีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกว่า overcoming คือการเอาชนะนะคะทุกวันนี้นะคะนี่คือจุดที่อนาคตของคุณยืนอยู่แล้วก็แบบบอกคุณนะคะถึงวันที่คุณนึกถึง เหมือนแบบ for example เหมือนยกตัวอย่างนะตอนนี้วันนี้คุณคิดถึงอดีตยังไงคุณอยากจะบอกอดีตยังไงนั่นแหละอนาคตของคุณอยากจะบอกคุณแบบนั้นนะตอนนี้นะคะ ทุกวันนี้ในโรงเรียนแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่แห่งหนึ่ง ฉันฝึกฝนการค้นพบ ตัวตนหรือว่าการค้นพบตัวเองโดยยอมรับว่าความกลัวความโกรธเป็นอัตตาของฉัน แล้วก็ แยกฉันเนี่ยอัตตาตัวตนของฉันแยกฉันออกจากความเป็น divine ความเป็นเส้นทางแห่งพระเจ้าฉันปล่อยให้แสงสว่างเติบโตในตัวฉัน แสงสว่างนี้ทำให้ฉันมีอำนาจที่จะครอบครอง อาณาจักรภายในตัวฉันวันนี้ฉันเอาชนะทุกสิ่งที่แยกฉันออกจากแสงสว่าง ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงที่สุดของฉันว้าวอันนี้แบบ Amazing มาก นะคะอนาคตของคุณนะคะเขาอยู่ในจุดแห่งการตื่นรู้เขาอยู่ ในจุดแห่งคำว่าแสงสว่างความสำเร็จความสุขเรียบร้อยแล้วดังนั้นถ้าคุณมาเจอคลิปนี้นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะสื่อถึงคุณนะคะว่าในอนาคตของคุณที่จะถึงนี้หมอโบจะดูว่า Divine Timing ของคุณเป็นกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะคะเดี๋ยวนะหาไพ่ก่อน Divine Timing ในที่สุดเราใช้ไพ่หลายหลายสำรับมาก ก่อนอื่นขอดูเกี่ยวกับเรื่องงานก่อนนะคะเรื่องงานของคุณนะคะ ในเดือนไม่ว่าคุณจะมาดูปีพศอะไรก็ตามนะคะอันนี้เกี่ยวข้องกับการงานอนาคตของคุณคือเดือน เมษายนนะคะจะมีอะไรที่ดีขึ้นมากนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตวิญญาณคือ time is still unknown อันนี้คือไม่รู้แต่มันกำลังมาแน่นอนนะคะเพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะมัน deep down มัน sensitive มาก นะคะ Coming แต่มันกำลังจะมา แล้วก็ flower นะคะ spring นะคะ ช่วงฤดู spring ก็คือช่วงฤดูฝนนะคะ ตัวนี้ การที่คุณจะได้รับพรอันวิเศษนะคะ แล้วคุณก็ต้องเข้าใกล้กับธรรมชาติ เข้าใกล้กับ คำว่าดอกไม้หรือว่าเกสรหรือพลังงานชีวิตนะคะ จากคำว่าสีเขียว หรือจากอะไรที่แบบมัน grow up จากพื้นดินอะที่มันเติบโตจากพื้นดิน นั่นแหละคุณจะได้รับพรนะคะ คุณอยู่ใกล้ energy ที่ธรรมชาติมากๆนะคะ ทีนี้นะคะ อันนี้ก็คือแยกไปแล้ว จุดที่คุณยืนอยู่นะคะ จุดที่คุณยืนอยู่ ตัวนี้ overcoming คุณชนะทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ คุณชนะทุกสิ่งทุกอย่างคือตอนไหนคะ For time หมายความว่ายังไง อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลานะคะ มันเป็นแบบว่าฤดูกาลเนาะ เดี๋ยวนะคะ ฤดูกาลของคุณมันจะเป็นช่วง ใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงคือหน้าหนาวไหม บ้านเราอะเนาะ นะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ Divine Timing ก็ได้มาบอกคุณแบบนี้ ทีนี้เรามาดูกลับมาที่ไพ่ ยิปซีของเราก่อน อย่าลืมนะคะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะ ได้เปิดนะคะ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ ตอนนี้มีเพื่อนๆลงทะเบียนรอนะคะ ใกล้จะครึ่งห้องแล้วนะคะ เพิ่งเปิดไป วันที่1นี้เองนะคะ เฮ้ย วันก่อนนี้เอง เอาล่ะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่า อนาคตคำว่า overcoming คือการที่คุณน่ะจะเอาชนะได้มันมีอะไรบ้าง นะคะ คุณจะเอาชนะความพ่ายแพ้ในอดีตของคุณได้ นะคะ ขอให้ไลท์5ใบพอ ความพ่ายแพ้ในอดีต การออกมาจากสิ่งที่คุณแบบ ล้มเหลวนะคะ คุณจะลุกขึ้นได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับสิ่งที่คุณเคยพลาดมา ไม่มีใครไม่เคยพลาด คนที่ไม่เคยพลาดคือคนไม่ทำอะไรเลย อย่าโทษตัวเอง พยายามมองหาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ อย่ามองถึงสิ่งที่ตัวเองสูญเสียไป เพราะมันไม่ทำให้ เราได้อะไรขึ้นมา ถ้าคุณจะมองในสิ่งที่คุณสูญเสียหรือข้อผิดพลาด ให้มองประสบการณ์มัน ถือว่ามันเป็นกำไรในชีวิตนะคะ เหมือนที่เขาเรียกว่า เรียนรู้จากความผิดพลาดนะคะ มันเป็นบทเรียนที่ให้คุณค่าเรา นี่คือสิ่งแรกที่คุณจะเอาชนะได้ ว้าว ขึ้นมาเลย 10 ถ้วย ความสุขความสมบูรณ์แบบของชีวิตนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณ ความสุขความสมบูรณ์แบบของชีวิตจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หมอบัวจะเปิด5ใบ แล้วภายใน5ใบนี้อาจจะเกิดขึ้นเรื่องไหนเรื่องหนึ่งภายในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ หรือช่วงหน้าหนาว แต่ถ้าไม่ก็คือตามนี้เลยนะคะ แล้วแต่บางเรื่องนะคะ โอ้ The World ขึ้นมาเลยเลิศมาก คุณจะมีในเรื่องของการเอาชนะไม่พอนะคะ กับอดีต คุณจะก้าวเข้าไปสู่ความสุขแสงสว่าง The World เป็นอะไรที่ดีมาก โลกใบใหม่กำลังรอคอยคุณอยู่แล้ว นี่คือข้อความจากอนาคตของคุณนะคะ คุณกำลังจะก้าวเข้าไปสู่คำว่าชัยชนะ นะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่าน คุณจะจบทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยดี บางคนความรักจะดีงามมาก งดงามมาก ถ้าใครที่เจ็บอยู่ลุกขึ้นมาได้แล้ว ใช้ชีวิตส่วนอื่นด้วย เพราะว่าคุณนะคะจะได้แต่งงาน คุณจะเจอคู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นทางไกลต่างถิ่นต่างแดน บางคนมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศ ขออีก2ใบ กับการเอาชนะสิ่งที่คุณจบไปแล้ว สูญเสียไปแล้วนะคะ เอาชนะพลังงานด้านมืดได้ นะคะ 2ดาบ อะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าฉันตัดสินใจผิดพลาด ฉันไม่รู้จะตัดสินใจยังไง อย่ากลัว นะคะ อย่ากลัว ให้คุณแค่แบบว่ามีสมาธิกับมันเฉยๆนะคะ คุณจะก้าวข้ามผ่าน คุณจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ แสงแห่งความสุขนะคะ รอคอยคุณอยู่ แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ การเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณด้วย นะคะ แต่คุณจะไปถึงจุดนั้น คุณจะต้องมีวันนี้ก่อนแน่นอนเนี่ย เห็นไหม ถ้าไม่มีปัจจุบันอนาคตมันก็ไม่เกิด แต่เราจะต้องอยู่ณปัจจุบัน เราก็ทำให้มันดีที่สุด นะคะ ถ้าเราทำให้ดีที่สุดแน่นอนปัจจุบันมันจะยิ่ง double double ของความดีนะคะ เอาละค่ะ หมอโบก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก่อนจะจบกันนะคะ ก็ขอเปิดนะคะ อันนี้คุณ because I love myself เกี่ยวกับ healing นะคะ เพราะว่าคุณ match มาก นะคะ จะสุ่มมาให้คุณ1ใบนะคะ Helping hand ดีใจด้วยนะคะ คุณจะมีใครสักคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ เขาเรียกว่า helping hand เมื่อฉันช่วยเหลือผู้อื่น ฉันก็ช่วยเหลือตัวเองด้วย เมื่อฉันแบ่งปันสิ่งที่ดีที่สุดของตัวเอง สิ่งดีๆในตัวฉันก็จะขยายและก็เติบโต ทุกคนจะได้รับประโยชน์เมื่อฉันดูแลตัวเอง นะคะ นี่คือแบบว้าว เป็น keyword ที่ดีมากในตอนนี้ที่คุณควรจะรับ message นี้ นะคะ ขอให้คุณโชคดี กรุณาพิมพ์คำว่า ขอบคุณอนาคต ที่เปรียบไปด้วยความสุข ความสำเร็จ ชัยชนะ ความสว่างไสว ณ ปัจจุบัน ฉันได้รับความช่วยเหลือ ฉันรักตัวเองมากพอ และฉัน คู่ควร กับสิ่งที่เข้ามา ตั้งแต่วันนี้ไป ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นแบบว่าคล้ายๆ คลิปของ Healing หรือว่า Self Love อีกหนึ่งคลิป ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์หมอโบฝากกดไลค์ที่แฟนเพจให้ด้วยคนละ กดคนละ1ไลค์ที่แฟนเพจนะคะ <laughs> เพราะว่าอยากจะเห็นเซอร์ไพรส์นะคะ มันจะใกล้ครบ วันเกิดของช่องนะคะฝากกดคนละ1ไลค์ที่แฟนเพจให้ด้วยนะคะ หรือกดติดตามกดไลค์ที่ channel ของเราด้วยนะคะ ถือว่าเป็นของขวัญให้กันและกันนะคะ แล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ยืนยันดวงดี ยืนยันอนาคตที่ดีของคุณไปนะคะ แชร์ไป ขอให้โชคดีนะคะ love love ค่ะ